ลีวันทาอาภิวาทลงแทบบาดพุทธองค์ผู้ทรงสอนสมพระธรรมนำหนุนอันสุนทรพระสงจรเจริญวัดสิ้นวัดตาข้าขอน้อมนำไตรรัตอุบัติเสียนพระสงเวียนร,รักธรรมวัดตามศรัทธาโปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมมาพิสมัยพ้นภัยเทินน้อมอันเชิญพระตรปิดกยอยกแจ้งสอนท้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัยสวมศรัทธาคุณพระรัตนตรยัยเป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอน้อมแด่พระรัตนตรยัยขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมพานีประธานสงฆ์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยาทาัศสีท่านเจ้าอาวาสขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชีวัดปัญญานันทารามธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตะกะโคสิกาเด็กหญิงทิ่ได้รัทิพย์เจริญเป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้พระไตรปิฎกเล่มที่15พระสุตตันตปิฎกเล่มที่7จฉบับมหาจุลาสั่งยุตตานิกายสคาถวัคสุภาษิตสูตรว่าด้วยวาจาสุภาษิตเรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่าภิกษุทั้งหลายวาจาประกอบด้วยองค์สี่เป็นสุภาษิตไม่เป็นทุพภาษิตไม่มีโทษและวินยูชนทั้งหลายไม่ติเตียนวาจาประกอบด้วยองค์สี่อะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. กล่าวแต่วาจาสุภาษิตอย่างเดียวไม่กล่าววาจาทุพภาษิต 2. กล่าวแต่วาจาที่เป็นธรรมอย่างเดียวไม่กล่าววาจาที่ไม่เป็นธรรม 3. กล่าวแต่วาจาอันเป็นที่รักอย่างเดียวไม่กล่าววาจาอันไม่เป็นที่รัก 4. กล่าวแต่วาจาจริงอย่างเดียวไม่กล่าววาจาเลาะแหละ ภิกษุทั้งหลายวาจาประกอบด้วยองค์สี่เหล่านี้แลเป็นสุภาษิตไม่เป็นทุพภาษิตไม่มีโทษแล้ววิญญูชนทั้งหลายไม่ติเตียนพระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาษิตนี้แล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่าสัตบุรุษทั้งหลายกล่าววาจาสุภาษิตว่าเป็นวาจาสูงสุด บุคคลพึงกล่าววาจาที่เป็นธรรมไม่พึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นธรรมเป็นที่สองบุคคลพึงกล่าววาจาอันเป็นที่รักไม่พึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รักเป็นที่สามบุคคลพึงกล่าววาจาจริงครั้งนั้นท่านพระวังคีสะลุกขึ้นจากอาสนะ ผมผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมมือไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ได้กรับทูลพระผู้ม <tr> ีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเนื้อความนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระสุคตเนื้อความนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเนื้อความนั้นจงปรากฏแก่เธอเถิดวังคีสั ครั้งนั้นท่านพระวังคีสะได้ทูลสรรเสริญพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาทั้งหลายอันสมควรณนะที่เฉพาะพระภักว่าบุคคลพึงกล่าวแต่วาจาที่ไม่เป็นเหตุทําให้ตนเดือดร้อนและไม่เป็นเหตุเบียดเบียนชนอื่นวาจานั้นแลเป็นสุภาษิตบุคคลพึงกล่าวแต่วาจาอันเป็นที่รักที่ชนทั้งหลายชื่นชอบไม่พึงพูดหยาบคายต่อชนเหล่าอื่น พึงพูดแต่วาจาอันเป็นที่รักคำสัตว์แลเป็นวาจาไม่ตายธทรำรนี้เป็นของเก่าสัตบุรุษทั้งหลายตั้งมั่นแล้วในคำสัตว์ทั้งที่เป็นอัตถะและเป็นธรรมพระพุทธเจ้าตรัสพระวาจาใดาอันกเกษมเพื่อบรรลุนิพพานเพื่อทำที่สุดแห่งทุก์ขพระวาจานั้นแลสูงสุดกว่าวาจาทั้งหลาย ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์งแห่งการตั้งใจสดับพระไรปิดกบังเกิดเป็นสิริสวัสดิพพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักด์เป็นหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาน ให้ภัยสารผุดผ่องพ้นผ่องภยัยขอเดชะพระสังครรฐกำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไขขอเดชะพระไตรรัฐกำจัดภยัยเจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทินะมะัสะการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ